โอเค เราจะเรียนเรื่องตัวเลขแบบเป็นภาษาไทยนะคะ พร้อมยัง โอ้ นักเรียนพร้อมมาก ตบมือกัน ตบมือหนึ่งที โอ้ กรี๊ดแทนเลย พร้อมแล้ว เป็นภาษาไทยนะ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 โอเค อีกทีหนึ่งไหมคะ อีกทีหนึ่งก่อนไหม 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 โอเค อีกทีหนึ่งนะ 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 พร้อมแล้ว เริ่ม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 เย้ โอ้ย ดีใจมาก โอ้ อีกทีหนึ่งไหม อีกทีหนึ่งอ่ะ โอเค สุดท้ายนะคะ ภาษาไทยนะ สุดท้ายนะ หนึ่ง สอง สาม ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 ตบมือ เก่งมาก อ่ะ ต่อไป องศาลองทายนะคะ ว่าอันนี้คือเลขอะไรนะ เลข 5 ค่ะ เลข 5 ค่ะ องศา ตัวไหนคือเลข 5 เก่งมาก เลข 5 อันนี้คือเลขอะไร เลข 9 อันนี้คือเลข 9 นะคะ อีกตัวหนึ่ง โอเค ข้อต่อไป ข้อต่อไปนะคะ อ่ะ เด็กง่วงนะคะ พร้อมยัง มามีขอเลข 8 ค่ะ เลข 8 อันไหนคือเลข 8 โอ้ เก่งมาก อันนี้คือเลข 8 ถูกต้องค่ะ และอันนี้คือเลข 2 อันนี้คือเลข 2 เก่งมาก ข้อต่อไป พร้อมยัง มามีขอเลข 4 ค่ะ มามีขอเลข 4 ค่ะ อันไหนคือเลข 4 คะ อันไหนคือเลข 4 เด็กจะยืนแล้วนะคะ มามีขอเลข 4 ค่ะ หยิบเลข 4 ให้มามีสิ เลข 4 อันไหน เก่งมาก อันนี้ก็คือเลข 4 นะคะ และอันนี้ก็คือเลข 0 โอเค ข้อต่อไป มามีขอเลข 7 เลข 7 อันไหนเลข 7 เก่งมาก เอาอันไหนกันแน่ ไม่ดูเลย อันนี้เลข 7 ลูก อันที่หนูหยิบไปอันแรกถูกแล้ว อันนี้เลข 3 เห็นไหม เลข 3 เลข 3 โอเค ข้อต่อไป ข้อต่อไป พร้อมยัง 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 ข้อต่อไปนะคะ ข้อต่อไป มามีขอเลข 6 อันไหนคือเลข 6 เอาเด็ก อันไหนคือเลข 6 มามีขอเลข 6 เลข 6 ค่ะ เก่งมาก อันนี้คือเลข 6 และอันนี้คือเลข 1 ค่ะ เย้ ตบมือ ตบมือ เย้ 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 สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะเร็ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ จึง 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 <laughs> กำลังสวย บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบาย